กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่รถ 10 ล้อคันนี้แหละครับผม KT 920 ครับ วันนี้ผมมาจัดส่งนะครับ ที่อำเภอบัวใหญ่ครับ อำเภอบัวใหญ่จังหวัด โคราชนะครับผม นี่ฮะลูกค้าก็ติดต่อไปนะครับ ติดต่อไปแล้วก็ไปดูรถนะครับเคสนี้ลูกค้าไปดูรถนะครับ ไปดูรถที่ร้านนะครับ แล้วก็ จัดการเลยครับ กับคันนี้นะครับ ไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยครับผม นี่ฮะโอ้โห มา นี่ฮะ มาส่งให้ อู่ เรียมอู่ช่างเรียมนะครับ อ๋อรถบัสอะไรนะ นะฮะ โอ้จะเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขออภัยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรถบัสกันนะฮะมีรถบัสด้วยนะครับ อยู่นั่น จะเข้าได้ไหมครับเนี่ย ทำไมมันเล็กจังเลยครับ ทางเข้า นะฮะ มา เข้าไม่ได้ก็ต้องเข้าแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยฮะอู่ช่างเลี่ยมนะครับ ข้างในนะฮะ ก็ อู่ช่างเลี่ยมเนี่ยก็ออกจากบัวใหญ่นะครับ ประมาณ11 โลนะครับ เลยCPAC นะครับ เลย CPAC มานิดนึงครับ ก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับ ถ้ามาจากบัวใหญ่นะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ ลูกค้าพอดี จะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย โอ้ยต้องตีไกลๆครับ ลูกค้าก็โทรมาเลย โอ้ยเดี๋ยวครับ ปราบเซียนทางโน้นก็ นิดนึงครับ ไม่มีกระจกส่องแมวนะครับ ก็เลยดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่ก็พอได้ครับทางเลี้ยวแคบๆนะครับ คล่องตัวดีครับ ดีกว่ารถบัสนะครับ รถบัสจะขับยากกว่านี้นะครับ นะอู่ช่างเลี่ยมนะครับแล้วเจ้าของนะครับ อย่ารถยังไม่ถึงเลยนะครับ โอนตังให้หมดแล้ว นะ มาตอนเที่ยงนะครับ ออกจากนู่นเที่ยงนะครับ มาถึงนี่ก็ 4:30ครับ นะ ว่า มีอะไรลืมไหมครับเนี่ยฮะถุงมือ ต้องมีพกครับ ลูกค้าว่าจะมาทำ อะไรล่ะ รถสองประเภทนะครับ รถ Thank you กดเลยครับมัน ระบบกระแทก
ครับเรื่องเขา
ช่างเหลี่ยม แล้ว ฝนตกป่ะ
รถมันขึ้น
บ่ เนี่ยคนกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับช่างเหลี่ยม รถบัสผู้ใดอยู่หัน
รถบัสเขาแลน30กับแลนคิวบัวใหญ่ชัยภูมิ้
โอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
อีกคันหนึ่งเขาไปแลนหมอลำอยู่ขอนแก่นแต่เขาตอนนี้เขาป่วยเขาเลยหยุดครับ
อยู่นี่วะ เดี๋ยวจะเดินไปเล่นน้ำ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะเดินเข้าไปเล่น
โอ้ยบ่ค่อยมีงานเลย
บ่า เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับรถบัส
ที่ ทางเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายมือได้ลำมีอยู่ที่หาคัน แต่บ่รู้ว่า
30เรือนนี่บ่
มี30ก็มีแล้วก็ ส่วนมากเป็น30น่ะ
โอ
ก็มีรถคิวบัวใหญ่ชัยภูมิแต่เขาบ่ค่อยวิ่งไม่มีคนขึ้นนะ
้ ครับโอ้เห็ดตลดน้อยทีนี่
ครับเฮ็ดรถจักรรถเก๋ง
โอ้อูสี
ครับ นี่ก็มาเรื่อย
ว่า
เฮ็ดดี
เห็ดสีดิ ไปเดี๋ยวเดินไปเบิ่งรถบัสจะว่าเข้ากัน
ครับผม
มาฮอดโดนแล้วบ่
ถ้าฮอดรถเจอแล้ว
บ่
เกือบชั่วโมงนึง
ครับ
เอาเรื่องกันนี่เจ้าก็ได้
แล่นง่ายอยู่มันทางมันบ่โค้งบ่หลาย
ของ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งรถบัสจะเข้ากันเพื่อได้รถบัสขับเมื่อ <laughs> เพื่อได้รถบัสขับกลับบ้านนะครับเฮ้ย ช่างโฟ รู้จักทางไหมเนี่ย โอ้รถบัสวิ่งหมอรำนะครับเนี่ย นี่ฮะ คณะไหนฮะเนี่ย เผื่อได้รถบัสนะฮะ เดี๋ยวมาถามเล่นๆดูนะครับลูก ไม่รู้ว่ารู้จักผมไหม คณะไหนเนี่ย ฮะ30 ศิษย์มีครู สีทอก สีเป็นสติกเกอร์นะครับ โอ้คันนี้เพิ่งต่อสวยๆเลยคันนี้ ชัยภูมิบัวใหญ่ สวยเลยเพิ่งล้างนะครับ สวัสดีครับป๋า
มาดิมาดิมา
<laughs> มาเล่นครับมาส่งรถเพิ่นก็เลยมาเบิ่งรถบัสนะ แล่นหมอลำครับเนี่ย
เรียนหมอลำ
หมอลำขนาดไหนครับ
รุ้งสยาม
ลุงสยาม โอ้
แต่ไม่ได้เล่นเรียนหรอก2 ปีแล้ว
บ่ครับ บัดนี้ได้แล่นบ่เนี่ยหรือจอด
ก็ไม่ค่อยได้เล่นจอดไว้สิ
บ่ขายบ่ บ่ขายเก็บไว้ก่อน เพื่อมีงานเนาะใกล้สิมีงานแล้วล่ะครับงานหมอลำก็ได้ เครื่องตัวใดครับเนี่ย
นี่จัน
อ๋อนิสสันท่ออ้อม โอ้คัสซีอะไรนะฮะ คัสซีแดวูบ่นี่
อะไรครับ
คัสซีแดวูบ่ครับ
ที่สูง
ฮะ
สูง
หมายเลขอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับ อ๋อเป็นท่อข้ามมั้งครับเนี่ย เครื่องนิสสัน น้ำรั่วแล้วครับนะเห็นไหม เครื่องกลาง
ยังจะมาหาซื้อรถ
อะไรครับ
มาหาซื้อรถดี
มีก็ซื้อคนขายก็ซื้อครับ
เจ๊
ผมมาส่งรถ
รถบัสไหม
ฮะ
รถบัสจะซื้อไปยัง
โอ้ยซื้อไปนี่แหละครับ เพื่อมันได้ราคา ซื้อไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่นี่แหละเพื่อไปเฮ็ดบ้านไหมครับ เฮ็ดวังนอนวังอย่างนี้ละ โอ้คัสซีใหญ่มาถึงนี่เลย ฮัลโหล
แล้วที่จะไฟแดงไปทางไหนเนี่ย
โว้ยเลย อันนั้นไปนิดเดียวนี่แม่นะเลี้ยวซ้ายเข้ามาแม่อูช่างเลี่ยมนะ
เลี้ยวตรงไหน
เลยซีแพ็คอยู่ซ้ายมืออ่ะเอ้ยขวามืออ่ะซีแพ็คอ่ะทางขึ้นหม้อนะ
ว่าเดี๋ยวเขาจอดเยี่ยวันน่ะ
โว้ยโฟฮัดใส่แล้วเดี๋ยวนี้
มาที่อยากไฟแดงเดียว
ไฟแดงแอนใส่
ไฟแดงที่ว่าอัน เลี้ยวขวาเขาเลี้ยวพ้นไปเลี้ยวซ้ายเขาเนี่ยตรงไปตะปูอย่างนี้แหละ
โอ้ทักไลน์มาเนี่ยหน้าสิปักมุดให้ โอ้ คนขับยังไงไอ้ คนขับตามหลังนะ <laughs> หลงทาง ไงล่ะ อยู่ไหน สั่งโฟครับ ตอนไปเอารถก็วิ่ง เลยผมแซงผมไม่รู้ตอนไหนบอกว่า ไม่ได้แซงนะครับ <laughs> โอ้โหมาถึงบ้านแล้วผมยังเหลืออีกเป็น100 โลอ่ะยังไม่ถึงเลยอ่ะผมอ่ะ นิสสันเบรกน้ำนะครับตัวนี้ ผูมาแล้วตัวถังครับ โอ้หมดแล้วแสดงว่าแกไม่ร
เจ้าอยู่บริษัทที่บุญเรืองเลยู
้จักผมนะครับ อะไรครับ
เจ้าอยู่บริษัทที่บุญเรืองสิ
แมน
คอยเห็นคอยพดคอยเห็นเจ้าหาซื้อขายรถอยู่
ว่า
อยู่ในเน็ตผมเห็นเลยอยู่
โอ้นี่แหละตัวจริงๆเป็นๆ
เนี่ย
ครับ
เห็นมันขายรถเจ้าตัวทำก็ขาย
ครับ
ขายยังก็ขายนี่นะ
ขายเบิดสุอย่างสุแนวแล้วเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดบ่
เห็ดครับลงเห็ด
โอ้ลงเฮ็ด
ผมเห็นแล้วบริษัทศรีบุญเรืองผมอ่านไปเรื่อยอยู่
บ่
ครับ
<laughs> เนี่ย ตัวเป็นๆเลย
อยู่ในนั่นน่ะอยู่ในเฟซผมก็มีอยู่
ครับ
เห็นว่าซื้อขายรถศรีบุญเรืองอะไรยัง เห็นรถอันนั้นอันนี้อยู่
ไปครับผม ช่างโฟมาแล้วครับ รถ ตามท้ายนะครับ นี่ฮะ ป่าเขารู้จักอยู่นะครับคันนี้สองคัน รถวิ่งหมอลำนะครับ มาแต่ ไอ้อะไรนะ วิ่งนำหน้าแต่แซงผมไม่รู้ตอนไหน <laughs> โอ้ รถคำมาเริ่มแต่ไม่เห็นนะ ฮะ ไป ครับผมก็ส่งแล้วเอาไปให้เป็นเส้นเลย นะครับผมฝากไว้ด้วยครับผม คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับนะฮะ ก็ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะมีการทำสีทำอะไรใหม่นะครับ แล้วก็เขาจะไปทำเป็นหางปลาด้วยนะครับแก่รถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวกำลังต่อใหม่ครับ คันนี้นะ ไปก็จบไปอีกหนึ่งรายการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ